มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยังไงนะ แคปชั่นแบบนี้พลอยหอวังถึงขั้นเม้นค่ะ ไม่ไหวเจอคอมเมนต์ถามจนได้นะคะ เมื่อสาวมั่นอย่างแมทภีรณีย์คงไทย ได้โพสต์ภาพใหม่ใน IG เป็นภาพสวยฉ่ำเท่คูลดูดีเช่นเคยค่ะ แต่งานนี้นะคะโฟกัส ชาวเน็ตดันไม่ได้อยู่ที่ภาพสวยๆเท่าไหร่ แต่มันดันไปอยู่ที่แคปชั่นใต้ภาพแทนนะคะ เมื่อสาวแมทนะคะเขียนข้อความเอาไว้ว่า จะมีรักก็เจ็บปวด จะหนีไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้ สาวแมทมาแบบนี้ชาวเน็ตก็ไม่พลาด ทั้งแอบแซวทั้งแอบถามรัวๆ ด้วยความสงสัยว่าแคปชั่นแค่ขำๆ หรือมีความหมายอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า รวมไปถึงเพื่อนสาวคนดังอย่างพลอยหอวังนะคะ ก็ยังเอากับเขาด้วยค่ะจนสาวแมทต้องตอบกลับว่า มันยังไงแม่ เอ๊ะ นั่นสิ แล้วตกลงมันยังไงนะจ๊ะแมท ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ